สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลุดคลิปเสียงไมค์ซาร่าทะเลาะกันเดือดแฉตอนท้องล่าสุดทีมข่าวได้คลิปเสียงไมค์ซาร่าทะเลาะเดือดแฉปมเก่าตอนท้องแม็กซ์เวลโดยในคลิปเสียงบทสนทนาตอบโต้ดังนี้ไมค์บอกว่าอยู่จำวันที่ I ไม่มีที่ยืนในสังคมได้ไหมซาร่าถามว่าวันไหนไมค์บอกว่าวันที่ออกมาโจมตี I กระหน่ำนู่นนั่นนี่อะตอนแม็กซ์เกิดอะซาร่าถามว่าแล้ววันนั้นอยู่ช่วยอะไรป่ะล่ะไมค์ตอบว่าอยู่ได้คิดถึงไหมว่า I จะมีรายได้ประทังชีวิตต่อได้ซาร่าถามต่อว่าแล้วตอนนั้น I ขออะไรจาก you ปะไมค์ตอบว่าในขณะที่ you เหยียบ I ขึ้นไปอยู่ในวงการแล้วก็หาเงินได้ซาร่าพูดต่อว่าทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้นอะทำไมต้องคิดว่า I ต้องการเหยียบ you หรอ you คิดอะไรของ you อยู่อะทำไม you ความคิดนี้ you ไม่เคยเปลี่ยนเลย you รู้ปะ I โคตรไม่เข้าใจเลย you คิดตลอดว่า I ทำร้าย you you วนกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วตอนที่ I ท้องหรือมีลูก you วนเข้ามาได้ไงว่า I ต้องการเหยียบ you ไมค์พูดว่าเพราะตอนที่ you ท้องมันคือแผนของ you ไงซาร่าพูดว่าแผนบ้าอะไรอยู่เป็นบ้าอะไรทำไม I ต้องทำลายชีวิตตัวเองด้วยไม่เข้าใจไมค์ตอบว่านี่คือ I ไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ก๊อปปี้มาจาก Google แล้วทำ Photoshop งั้นเหรอซาร่าตอบว่า you I ท้องแม็กซ์เวล you จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยไมค์พูดว่านี่คิดว่า I ไม่รู้จริงๆเหรอท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ